ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินซูชิกัน ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินซูชิกัน ซึ่งซูชิวันนี้ที่เราจะพาไปกินนะก็คือจะเป็นซูชิสายพานเนาะ ก็คือจะเป็นจานละร้อยเยนโดยส่วนใหญ่นะ ยังไม่รวมแวต ถ้ารวมแวตแล้วก็น่าจะอยู่จานละประมาณหนึ่งร้อยสิบเยนเนาะ แต่ก็จะมีราคาอื่นรวมด้วยนะ อาจจะเป็นถ้าสมมติว่าเป็นซูชิที่แบบเกรดดีหน่อยราคาก็อาจจะสูงขึ้นหน่อยอย่างนี้เนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ คือลูกค้าเยอะมาก คิวรอนี่คือยาวมาก แต่ว่าโชคดีตรงที่เราอ่ะได้ทำการจองล่วงหน้าไว้นะ ก็เลยทำให้เราได้รอคิวไม่นานเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเองอ่ะ เออถือว่าเร็วมากนะสำหรับใครที่อยากจะมาที่ร้านนี้เนาะ และเป็นช่วงแบบมื้ออาหารเนี่ย เราอยากจะแนะนำเนาะให้จองผ่านอ่าแอปพลิเคชันของร้านน่าจะสะดวกกว่านะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูระบบของร้านกันเลยเนาะว่าเวลาเราจะสั่งอาหารอย่างเงี้ยเออเราจะต้องทำการสั่งยังไงบ้างนะ ขั้นตอนแรกเนาะตั้งแต่น้ำเลยละกันเนาะเขาก็จะมีผงชาเขียวให้เราไว้ที่โต๊ะนะ เราก็ทำการตักใส่เองบริการตัวเองได้เลย อ่าแล้วก็พวกซอสอ่าซอสเขาก็จะมีเป็นโชยุแล้วก็จะเป็นซอสหวานนะ นี่นะสำหรับวาซาบิเขาก็จะมาตามสายพานเลย แล้วก็สามารถหยิบมาได้เลย ตามที่เราต้องการได้เลยเนาะเนาะซึ่งข้างบนของที่นั่งเราอ่ะก็จะมีทั้งแก้วแล้วก็ถ้วยอ่าซอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถหยิบใช้ได้เลยอ่า ใส่ซอสค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนาะเรามาเล็งอาหารตามสายพานกันดีกว่านะว่า มีอะไรที่น่ากินบ้างเนอะ อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี อันนี้ละกัน จัง ก็ถ้าสมมตินะเป็นถ้วยที่เป็นอย่างเงี้ยมีถาดสีแดงๆอยู่อย่างเงี้ยคือจะเป็นของคนที่เขาสั่งผ่านตรงหน้าจอนะเราไม่สามารถหยิบได้นะทุกคนเราก็คือจะสามารถหยิบได้เฉพาะที่มันเป็นแบบ อย่างเงี้ยเป็นจานสีเหลืองปกติทั่วไปนะ อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะกดสั่งผ่านหน้าจอเนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเมนูเป็นภาษาอังกฤษให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เราก็เลือกดูได้เลยกดได้ตามปกติ ดูดูตามรูปก็ได้นะจริงๆแล้วเขามีรูปให้คือมันก็สะดวกแล้วก็ง่ายดีนะ อ่า สมมติเราจะเอาอันนี้ จึ้งแล้วก็กดไปเลยหนึ่งจานอย่างนี้เนาะออเดอร์ไปเลยนี่แล้วเราก็รอจริงๆตรงนี้เขาก็จะมีเขียนบอกนะว่าโต๊ะของเราเนี่ยเป็นสีเขียว ก็คือเนี่ยเราก็มาดูตรงถาดอันเนี้ยเขาจะมีเขียนบอกว่าเป็นสีอะไรเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนาะเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่โต๊ะของเราเป็นสีเขียว แต่ถ้าสำหรับใครที่อ่านักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะอาจจะไม่รู้ในภาษาญี่ปุ่นเพราะเขาไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษบอกเนาะเราก็รอได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจอของเราเนี่ยจะมีแจ้งเตือนอีกทีนึง ซึ่งถ้าสมมุติอ่ะใครที่เข้ามาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อ่าไม่รู้ว่าโต๊ะของเราเนี่ยเป็นสีอะไร เพราะว่าแบบ เฮ้ยบางทีมันเขียนเป็นคันจิเอยหรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ทันสังเกตจากทางหน้าจอที่ตอนเรากดสั่งใช่ไหมจริงๆแล้วทางหน้าจออ่ะที่เราเวลาเรากดสั่งอ่ะเขาก็จะมีอ่าสีบอกเหมือนกันนะว่าโต๊ะเราเป็นสีอะไรสังเกตได้ง่ายๆเลยนะนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันเนาะก็คือตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงมุมหน้าจอเลยนี่นะเขาก็จะมีบอกเป็นสีเขียวใช่ปะก็คือเป็นสัญลักษณ์บอกว่าโต๊ะเราอ่ะคือสีเขียวนะ ถ้าสมมติว่ากรณีอย่างที่เราอ่ะ กดสั่งเมนูผ่านหน้าจอแล้วอาหารมาเนี่ยเราก็ดูในถาดสีแดงที่มันจะมีสติกเกอร์สีเขียวติดอยู่นั่นเองเนาะทุกคน แต่ถ้าอย่างกรณีแบบนี้เนาะเป็นจานสีดำนะ ก็คือจะจานละสามร้อยเยนตามป้ายที่เขาบอกนี่เลยนะเขาจะมีป้ายวิ่งมาก่อนเนาะราคานี่แล้วเขาก็จะเป็นจานสีดำมาให้นี่ อันนี้นะก็เป็นเนื้อวากิวดูดิคือแบบดูพรีเมียมมากนะ อันนี้จานหนึ่งสามร้อยเยนนะนี่ และนี่ก็คือส่วนที่เราสั่งมาเนาะ ตอนนี้สั่งมาแค่สี่จานอยู่เลย เดี๋ยวเรารอดูเรื่อยๆว่าเราจะสั่งอะไรกินกัน อันนี้เนาะที่เรากดสั่งไปเมื่อกี้นะ พอ จานของเราใกล้จะมาหน้าจอของเราก็จะแจ้งเตือนเนาะพร้อมเสียงเนาะแบบเมื่อกี้ นี่นะแล้วเราก็รอดูอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะโต๊ะเราเป็นสีเขียวใช่ไหมก็นี่ สีเขียวแสดงว่านี้ของเราเราก็สามารถหยิบได้เลยนี่นะ อันนี้เป็นอันที่เรากดสั่งผ่านหน้าจอมาเมื่อสักครู่เนาะนี่ให้ดูหน้าตากันชัดๆเนาะ อุ้ยน่ากินมาก อันนี้ก็คือจะเป็นคำเดียวเลยนะ ต่อไปเป็นกุ้ง ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เราก็กำลังหาดูอยู่ว่าเราจะกินอะไรดีอ่ะ ซึ่งเราก็เลือกไม่ได้ จริงๆเมนูที่เนี่ยมีหลากหลายเยอะแยะมาก ไม่ได้แค่ซูชิอย่างเดียวนะ นี่หรือว่าจะเป็นพวกโซนแบบราเมงอะไรอย่างเงี้ย อุด้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้เหมือนกันนะ เนี่ยคือแบบไม่ได้มีแค่ซูชิอย่างเดียวจริงๆ คือแบบมีหลากหลายมาก อ่า แล้วก็เป็นพวก
ของกินเล่น
เออของกินเล่นก็มีให้เยอะแยะเหมือนกัน ไข่ตุ๋นก็มี ใช่ใช่ใช่ และนอกจากนี้ก็นี่นะสำหรับของหวานของหวานที่นี่ก็เด็ดเหมือนกันนะ คือมีเยอะมากทุกคนดูดิคือแต่ละเมนูคือน่ากินมาก นี่ เนาะเครื่องดื่มก็คือมีกาแฟ รวมไปถึงใครที่อยากดื่มแอลกอฮอล์ก็มีให้เหมือนกันนะ แต่พวกนี้คือก็ตามราคาที่เขาบอกตามหน้าจอนี้เลยเนาะลองสั่งอันนี้ก็ได้เป็นแซลมอนแล้วก็มี onion พาดอยู่ข้างบนเนาะ ไปเลย
อืม
นี่นี่นะ อย่างเครื่องเมื่อกี้เนาะเขาก็ร้องเตือนแล้วว่าอาหารของเรามาแล้วให้หยิบได้นะ
นี่เป็น
อันนี้เป็นอะไรพี่ปอมสั่งอะไรมา
limited ช่วงนี้เป็น โซบะ เป็นโซบะแห้ง แล้วก็เป็นหอยเม่น
ไหน ว้าวเฮ้ยน่ากินนะเนี่ย อันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ที่เมื่อกี้เราให้ดูหน้าตาไปนะ ก็คือเป็นโซบะแห้งแล้วก็ราดด้วยอูนี่อ๋อซึ่งร้านเนี้ยแต่ละแบบช่วงอ่ะเขาก็จะมีเมนูพิเศษในแต่ละเดือนหรือแต่ละช่วงเทศกาลด้วยนะ
หอยเม่น
เออแล้วอย่างเช่นอันเนี้ยเมนูเนี้ยก็เป็นเมนูพิเศษสำหรับช่วงนี้เนาะ อืม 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 อันนี้เขาเตือนมาสองอย่างนะ มาสองอย่างเลยนะ อันนี้อันจานแรกนะ ใหญ่มากคือ อะไรก็ไม่รู้แล้วนั่นก็คืออีกจานหนึ่งอ๋อ
แซลมอนบด
เป็นแซลมอนบดกับผักดอง อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรไม่รู้เราสั่งไข่ปลาอะไร
ไอ้นี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่พี่ปอมหยิบมา <laughs> มันคือข้าวเหนียวหมูทอด ถึงตาเราลองข้าวเหนียวหมูทอดกันแล้วนะ ขอดมหน่อย เอ้ยมันคือหมูหมูแบบกลิ่นหมูหมูแบบหมูย่างอ่ะจริงๆอ่ะ
เออ ข้าวเหนียวหมูย่างไม่พูดผิด
เออใช่ข้าวเหนียวหมูย่างเนาะไม่ใช่ข้าวเหนียวหมูทอดสิเนาะเพราะกลิ่นมันเป็นแบบกลิ่นย่างๆเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะ
มากุโระ
เอาข้าวเข้าไปก่อน อืม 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 เป็นของกินข้าวเหนียวหมูย่างอ่ะอร่อยเลย อันนี้ก็คือซูชิมากุโระนั่นเองเนาะชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ร้อยเยนเหมือนกันนะ นี่ นี่เนาะเทมปุระซูชิทั้งสองอันเลย นี่ และที่เห็นเนาะทุกคนนี่อย่างที่บอกไปนะ ก็คือจะเป็นจานสีเขียวนะ ก็คือสำหรับของโต๊ะเรานั่นเองเราก็สามารถหยิบได้เลย นี่ ตามออเดอร์ที่เราสั่งมา และนี่ก็คือวาซาบิที่เรากินกันสองคนนะทุกคน คือเราสองคนเป็นคนที่กินวาซาบิโหดมากอะดูดิ และนี่นะก็คือเป็นอานาโกะนะ ก็คือเป็นปลาไหลนั่นเองเนาะที่แบบตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีข้าวที่เขาปั้นเป็นเหมือนซูชิอ่ะเป็นก้อนๆเนาะอยู่ด้านล่างน่าจะประมาณสี่ก้อนเนาะแต่ถ้าเทียบจากความยาวของตะเกียบนะทุกคนให้ดูชัดๆเลยก็คือเกือบเกือบเนี่ยเห็นไหมความยาวเท่าตะเกียบเลยอะ ยิ่งใหญ่มากแล้วก็มาด้วยพร้อมเอ่อน้ำจิ้มของเขาแล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำเป็นซอสอะเออเป็นน้ำใสๆอะไว้จิ้มเนาะเดี๋ยวเราจะมากินอานาโกะกันเลยดูดิตัวใหญ่มากมาเดี๋ยวเราจะต้องทำการหั่นก่อนเนาะเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อน นี่ตอนนี้เราก็ทำการหั่นเป็นชิ้นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือใหญ่มาก และนี่ก็คือผลงานของเราทั้งหมดนะสองคนนะ ก็คือกินไปเยอะมาก อันนี้คือจานร้อยเยนนะ และนี่คือจานหนึ่งร้อยห้าสิบเยน ส่วนอันไหนนะ อันนี้เนาะที่เป็นปลาไหลก็อยู่ที่จานสี่ร้อยแปดสิบเยน แล้วก็เป็นโซบะอันนี้อยู่ที่จานสามร้อยแปดสิบเยน ส่วนน้ำเครื่องดื่มก็น่าจะประมาณร้อยกว่าเยนสองร้อยไม่น่าเกินเนี้ยนะ ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะเรียกพนักงานมาคิดเงินนะ โดยที่เราต้องกดปุ่มในการเรียกพนักงานมาคิดเงินก่อนเนาะ ก็คือตามหน้าจอนี้เลย นี่นะ คิดเงินไปเลย โอเค ก็หลังจากที่เราเรียกพนักงานใช่ไหมมาคิดเงินให้เราเนาะเขาก็จะมานับจำนวนจาน นับจำนวนอาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะ แล้วเขาก็จะคีย์ข้อมูลลงไปในแผ่นกระดาษนี้นะ ก็คือเป็นแผ่นที่เราจะได้มาตอนแรกที่เอ่อเวลาเราได้คิวเนาะเขาก็จะแจกแผ่นนี้ให้เนาะ แล้วเขาก็จะคีย์ข้อมูลลงไปในนี้ และเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการจ่ายเงินเองนะที่เคาน์เตอร์ด้านหน้ากัน ไปกันเลย ไม่รู้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปทั้งหมดก่อนเนาะ ก็สำหรับค่าใช้จ่ายเนาะที่เราเสียไปกับปริมาณที่เรากินไปเยอะขนาดนั้นนะ ก็อยู่ที่ สามพันหกร้อย กว่าเยนนะ ก็ถือว่า โอเคเลยนะ คุ้มค่าแล้วก็อร่อยด้วยเนาะ ก็อยากจะแนะนำเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายชอบทานซูชิอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็เป็นร้านที่ อ่า ราคาไม่แพง ไม่ใช่แค่เพียงซูชิเท่านั้นก็ยังจะมีแบบราเมงมีอาหารเอ่อของกินเล่นอย่างอื่นๆอีกมากมายหลายอย่างเนาะ เราก็อยากจะแนะนำร้านซูชิโร่นี้ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะสำหรับใครที่มีโอกาสมา ท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะหาร้านอาหารกินนะ ยังไงก็แนะนำร้านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกละกันเนาะสำหรับวันนี้ ไปและดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นสักนิดนึงเนาะเพื่อย่อยอาหารก่อนคืออิ่มมาก โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปเราจะจบแล้วยังไงก็ช่วยเข้ามากด
กดไลค์ subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยกด subscribe ให้เราด้วยนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
Wait a minute. Let